ความสวยคือพลัง แล้วเครื่องแต่งหน้าก็ออกแบบมาเพื่อความสวยโดยเฉพาะ รองพื้นแบบนี้หนาเตอะเชียว หน้ากับคอคนละสีเลย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังนัดเดทอยู่แล้วอีกฝ่ายเบื่อแล้วก็ เราจะมาสอนเติมหน้าอย่างไรให้ดึงดูดผู้ชาย แค่ป้ายสีลงไปเลยเจ้า ปาดแก้มให้หน่อยนะเอาเยอะๆเลยนะจ๊ะ อ๋อเอาเยอะๆเหรอได้ ย่า โอ้โหแป้งเต็มจมูกเลย แค่นี้ผู้ชายก็จะมาติดดึบแล้วล่ะ โอ้สิว แกออกไปจากหน้าฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ แต่ว่าฉันมีเครื่องมือ เอาละแกไอ้สิวมาเลย แบบนี้น่าสวยไปเวอร์ บางทีเราก็ซื้อเครื่องสำอางมาโดยเปล่าประโยชน์เพราะมันใช้ไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่า shimmer pearl เวลาใช้แปรงปัดเข้าไปมันก็จะปัดไม่โดนหรอก อะไรกันเนี่ย กำลังนอนอยู่ดีๆทำไมเอาแปรงมาปัดหน้าแบบเนี้ยโอ้ เฮ้ยพอแล้วหน้าเธอน้ำมันเหมือนหนังปลาทูแล้วเนี่ย ปัดเหมือนไม่ปัดเลย <laughs> กาแฟหอมกลิ่น และนี่ก็คือน้องลิปสติกเคยคิดถึงน้องลิปสติกบ้างไหมเวลากินอะไรอยู่น้องลิปสติกเนี่ยก็มีหัวใจนะทำไมต้องแยกจากกันด้วย ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ และสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันก็คือ ต้องอยู่กับไอ้แก้วเนี่ย ไงวินเซนต์ได้ข่าวว่านายอยากจะเปลี่ยนสีเล็บใช่ไหม เอ๊ะสีเหลืองนี่มันจะเข้ากับเล็บใช่ไหมเนี่ย ไหนมาทาดูสิ เหมือนใครมาเลียนนิ้วเลยอะ ว้าสีเหลืองไม่โอ สีเหลืองไม่เป็นไร ไม่ชอบก็วางไว้เลย บางทีเครื่องแต่งหน้าราคาแพงก็ทรยศเราเหลือเกินอะตอนที่เรากำลังอ่อนแออยู่ แต่ว่ามาสคาร่า waterproof ไม่ทำให้หนูผิดหวังนะจ๊ะ ขนาดสึนามิมาถล่มก็ยังไม่หลุดเลย ฉันน่ะมีสาร waterproof นะจ๊ะ แล้วมาเลยจ้ะหนู พี่รับได้หมดอะ อะไรมันจะทำให้เราอารมณ์ดีไปกว่าการได้ฉีดน้ำหอมสวยๆ คือขวดมันสวยอะนะที่ว่า <laughs> หอมจังเลย โอ้โห นี่ฉลองงานปาร์ตี้หรือไงเจ๊อ๋อต้องลงทุนหน่อยเหรอ แค่จะต้องฉีดให้มันพอดี ไม่ฉุนจนเกินไปนะเจ๊ เพราะถ้าเกิดว่าฉีดน้ำหอมเยอะเกินไป มันอาจจะไปติดคนอื่นแล้วก็ทำให้เขาสำลักตายได้ <coughs> นี่เธอฉีดน้ำหอมอะไรเนี่ย <coughs> นี่กลิ่นลาเวนเดอร์เหรอฉันฉีดกลิ่นยาฆ่ามาน่ะ สำลีอเนกประสงค์มันก็อเนกประสงค์จริงๆนะ แต่ว่าใครๆนะก็ไม่อยากให้ตัวเองเปื้อนหรอกใช่ปะเป็นสำลีนี่ดีจังเลยนะ ตื่นเช้าแบบนี้อากาศเยอะ <laughs> มือสองใครจะใช้ต่อ <laughs> อุตส่าห์ตื่นเช้า ถ้าอยากจะส่องประกายเหมือนดวงดาวก็ต้องใส่ glitter ถ้าเกิดว่า glitter เป็นคนขึ้นมาก็อาจจะหน้าตาแบบนี้ ไงจ๊ะ ให้ glitter ช่วยไหม ได้เลย glitter นี่ฉันอาบน้ำมา3 วันแล้วนะ ยังติดหน้าฉันอยู่เลยแล้วไงก็กาวมันดีอะ หุยเธอดู glitter น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ชอบ glitter บอกแล้วถ้ามี glitter ใครๆก็ชอบ นี่มัน glitter ส่วนตัวฉันนะ ถ้าเกิดว่าคุณอาบน้ำมาแล้ว4 วัน glitter ก็ยังอยู่ ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะนี่เป็นเรื่องธรรมดา ไงจ๊ะบอกว่ารักก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ เฮ้ยนี่ผ่านไป7 วันแล้วมันยังไม่ออกไปเลย เฮ้ย glitter สิวเต็มหน้าเลย นี่รองพื้นช่วยปกปิดสิวหน่อยนะ อ๋อได้ครับเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยงานทารองพื้นนี่มันยากจังเลยอะ คุณผู้ชายฟังทางนี้ถ้าเกิดมีใครมีขนจมูกยาวขนาดนี้ก็ถอนซะเถอะมันน่าเกลียด <laughs> เอานะแค่ดึงรอบเดียวแล้วก็ เอานะฉันจะดึงแล้วนะ อุ้ยเสียวซีดเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยแต่ว่าฉันก็หล่อขึ้นแล้วนั่นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเครื่องสำอางเยอะแล้วเราก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบในกระเป๋า คือถ้าใส่อะไรของรวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็จะเปื้อนเป็นธรรมดาเฮ้ยเปื้อนหมดเลยอะ คือจะบอกให้เมคอัพบางทีก็อิจฉากันละกันนี่แกมาทำไมอะแกนั่นแหละมาทำไมอะ โอ้ยแล้วเธอเต็มไปหมดเลยอะ ไม่ต้องแปลกใจถ้าลิปสติกมาสคาร่า หรือว่าดินสอเขียนคิ้ว มันจะเปื้อนเต็มไปหมดแบบนี้ เฮ้ยฉันเบื่อแล้ว แปรงขนคิ้วนั้นสำคัญมากในสมัยนี้ ใช่และนี่ก็คือหน้าที่ฉันเอง งานละเอียดแบบนี้ ต้องให้แปรงผู้เชี่ยวชาญอย่างฉัน เพื่อจะปัดขนคิ้วให้เป็นทรงสวย แล้วก็ต้องเสริมด้วยการเขียนคิ้วซะหน่อย แต่จะบอกให้นะถ้าเขียนคิ้วไม่เป็นกลายเป็นอัปลักษณ์ได้นะจ๊ะเขียนเข้าไปเยอะๆยิ่งเข้มยิ่งสวย บางทีเครื่องสำอางก็เป็นตัวช่วยเราเหมือนกันเพราะอยู่ๆหน้าเราก็เกิดแห้งขึ้นมา ฉันไม่กลัวหรอกค่ะเพราะที่ฉันมีผลิตภัณฑ์นี้ทำมอยเจอไรเซอร์ทุกคืนผิวก็จะสวยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ดูสิคะดูอ่อนเยาว์ขึ้นเลยเฮ้ยหน้าเธอเนี่ยนุ่มเหมือนแป้งนมจริงๆเลยนะ ส่วนลิปสติกเองก็เหมือนนักศิลปะนะเพราะว่าแต่ละแท่งก็มีเฉดสีที่ต่างกันเราก็ต้องมาดูว่ามันจะเข้ากับ outfit วันนี้หรือเปล่าใช้สีแดงโรแมนติกดีมะมันจะได้ทำให้หน้าฉันดูสวยขึ้นไง หรือว่าสีแดงม่วงแบบนี้ดีนะ อ่ะงั้นใช้สีนี้ก็แล้วกัน ทาสีมืดๆแบบนี้หน้าก็จะดูโดดเด่นขึ้น และนี่คือหน้าที่ของลิปสติก ถ้าเกิดว่าเมคอัพมีชีวิตขึ้นมา คุณอยากจะลองใช้ชิ้นไหนก่อนกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดฮาแบบนี้จาก Troom Troom Trick ไง